อันดับต่อไปนี้ ผมป้อหนานสัน ดวงมณี อายุได้ 70 ปี๋ อยู่บ้านหนองอาบจ๊าง ตำบลป่าโป่ง อำเภอแม่ริม จะได้สดับพระธรรมเตสนาพระไตรปิฎก เล่มตี้ 5 เรื่องสิงคาลกสูตร ผูกตี้ 2 ฉะนั้นขอเรียนเจิญบรรดาผู้สดับรับฟังพระธรรมเตสนาตังหลาย สดับรับฟังได้แล้ว ณ บัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อันนี้ก็เป๋นเหตุหื้อถอยเสียจากเข้าของในโลกชั่วนี้อันตนเปิงหันต่อหน้าโดยอันกิ๋นน้ำเมาแล้วป่วยป่วยกิ๋นจากก๋านอันก๋านทำเป๋นต้นว่า ก๊าขายกั๋นต๋ามไร่นาก็ดี อันนึ่งคือผิดเถียงกั๋นโดยตนเป๋นต้นว่าบุบตี๋กั๋นด้วยมือ อันนึ่งก็หากเป๋นตี้เกิดแห่งเปียธิตังหลาย เป๋นต้นเจ็บหูและเจ็บปวดต๋า อันนึ่งหื้อบังเกิดยังกำติเตียนนินทาอันร้ายนักแต๊จริง อันนึ่งคนกิ๋นเหล้าและยาเมาก่อนเตียนย่อมด่าบุตรีป้อแม่แห่งตน บ่อั้นก็ผู้อื่นกว่าตนนั้นก็ดี ก่อนเตียนย่อม กำอันบ่ควรกั๋นต๋ามก๋านอันบ่ควรกั๋นต๋ามนั้น เหตุดังอั้นคนฝูงกิ๋นเหล้ายาเมานั้น ก็เถิงเซิ่งกำติเตียนได้ว่าร้ายว่าอั้นก็บ่ก็ได้สร้างเสียศีลไม่แก่นต้าน บ่อั้นก็ได้เถิงตุ๊กข์ อันว่านาคือว่าต้านหากทาศีล ศีลมือเสียในนรกในโลกจีโว ชั่วนี้ก็ดี แม้นในโลกชั่วหน้าก็ดี ก็ได้เถิงทุกขเวทนาในนรกเป๋นต้น อันจะโยมพิบาลหาบุตรีผูกมาได้นักเนเหตุดังอันน้ำเหล้ายาเมาเป็นเหตุอันหนึ่ง ฮือลาเสียอย่างองค์ที่ควรเพื่อเปิดละอายนั้นดีลีอันหนึ่งการทำมือถอยเสียจากกำลังพญาอันชื่อว่า กามสกันตาตัณหาญาณนั้นแลมีติแต่น้ำเหล่านี้ย่อมมือเสียพญา อันโลกานันถอยอันจอบาดุลจะดังยาน แห่งสาวกาเปรมอาเทนนั้นแลบ่อันก็อ่านฮือถอยเสียยังกำลัง มากาญานก็ได้ดีลีแลนาเหตุมีแท้อันว่าน้ำเหล่านี้ บ่อาเข้าไปในปากแห่งปุงกาลภูมิอริยมรรคนั้นแล อันนี้เป็นเหตุส่วนหกและดูแลลูกกหบดี โทษอันนี้มีในอันใดจะการทำใจใจแห่งอันใดนานปัทมา ปมาตาคือว่าเจตนาอันดูกินน้ำเหล้าและยาเมานั้นก็มีแลที่นี้พระพุทธเจ้าจักสำแดงวิบากอันเป็น ภาวะไปนาแห่งเจตนาอันดูกินน้ำเหล้ายาเมา คือเวคือเหล้าและยาเมาอันนั้นเราพระพุทธเจ้าจึงเทศนาว่าดูลา โลกังหะบดีสอนว่าคนผู้กินเหล้าและยานั้นกันว่าจุติตายกะกลาจากอภาวะอันเป็นคน ก็จึงได้ไปโลกในโลกนาโลกและได้เสวยทุกขเวทนามักนักคนพุงได้ ทุกขปันนาโลก็ได้ไม่อยู่เสียงปีตั้งได้มากกว่าพันปีและจะโยมพิบาล ก็จะเอาสัตว์เหล่านาโลพงนั้นออกจากตาปันนาโลกนั้นแล้วปล่อยยับเอาสัตว์นรกพงนั้น ลวดลงไปในแม่น้ำชื่อว่าเวตรณีนรกสัตว์ทั้งหลายพวกนั้นก็ลวดไหลไปใน แม่น้ำเวตารณีที่นั้นเสียงปีตั้งหลายอันมากกว่าพันปีเล่าและจะเบาจะโยมพิบาลก็จักก่อแก้ว เอาสัตว์ฝูงนั้นด้วยเบ็ดเหล็กอันจักออกมาจากแม่น้ำเวตารณีแล้วก็หือสัตว์นรกฝูงนั้น นอนอยู่เหนือแผ่นเหล็กแดงอันลุกเป็นเปลว แล้วก็ถามซึ่งสัตว์นรกว่าดูลาผู้ใจมึงยังมักสักสั่งสักอันจา สัตว์นรกพวกนั้นกล่าวว่าข้าอยากน้ำนักและเมื่อนั้นจะโยมพิบาลก็ไขปากสัตว์นรกพวกนั้น โดยดอกโดยคอเล็กอานุเป็นเปียวนั้นแล้วก็เอาก้อนเหล็กแดงอานุเป็นเปียวใส่ในปากแห่งสัตว์นรกพวกนั้นโดกำว่า ก้อนเหล็กอานุเป็นเปียวนั้นก็ไม่เหงือกไม่คอไม่อกไม่ไส้น้อยไส้ในแห่งสัตว์นรกดังลายตลอดลอดเพียวในตอนไปตามเล่าและนา สัตว์นรกพวกนั้นก็ได้เสวยทุกขเวทนามากนักก็ร้องไห้ แล้วนอนอยู่ด้วยพระการสันนี้วันนั้นส่วนว่ากรรมอันเป็นทุกขะเป็นบาปยังไปเสียงทลาบได้ สัตว์นรกทั้งหลายพวกนั้นก็ยังได้เสวยทุกขเวทนาทลาบก่อนนั้นเมื่อนั้นเมื่อดังอันยังมีคำถามว่า อายุสัตว์นรกพงอันตกอยู่ในนรกอันชื่อว่าตาปนะนรกนั้นมีพระมารเต้าใดจา เพิ่งแก่ว่าปีทั้งหลายมีประมาณว่าใด128 โกดไป6,000ในเมืองคนเหล่านี้จึงเป็นพระมารอายุแห่งเทวดาอันอยู่ในจันฟ้าชื่อปุรปรินิพพวัสวดี ปีทั้งหลายพวกนั้นก็จึงเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งในตาตาปะปะนาโลกนี้นั้นในอายุแห่งสัตว์ทั้งหลาย ฝูงใดตกในป่าในตาปันนาโลกนั้นมีประมาณว่าได้6,000 ปีก็โดย ปีอันยืนยาวสันนี้ปีตามาจันเจ้าลังพ้องกล่าวว่าสัตว์อันตกในนรกนั้นมีอายุยืนได้ เกิงอนันตลากว่าอันก็ว่าแลพระสัตว์ก็มีสัตว์นรกในเสวยทุกขเวทนาบ่มีพระมารเท่านั้นแล้ว ในตาปันนานรกแล้วโดยวิบากอันหลอ ขันว่าสัตว์ตายจากตาปันนรกนั้นก็ได้มาเกิดเป็นผี ก็ได้500 ชาติและกันกากาจากอันเป็นผียักษ์นั้นแล้วก็ได้มาเกิดเป็นคนได้เป็น มาเป็นบาเป็นเต้ามาเป็นบาวินไปก็ได้และ500 ชาติแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นคน อันหาปัญญาบ่ได้ก็ได้500 ชาติอันนี้ก็เป็นโดยวิบากแห่งคนนั้นกินเหล้านั้นและเหตุดังอันปุกละดังลาย ผู้ใดเว้นจากกินเหล้าและยานั้นได้แต่ดังอันปุกละผู้นั้นกันว่าจุติได้ก่อนจึงไปเกิดในเป็นพญาแก่เทวดา คือว่าหันเป็นในได้แก่เทวดาตั้งหลายในจันฟ้าชื่อว่าจตุมหาราชิกา เป็นดังพญาเทวดาคือว่าได้เป็นใหญ่แก่เทวดาตั้งหลายในจันฟ้าชื่อว่าจตุมหาราชิกา อันนี้และได้เสวยสุขมากนักอยู่ในภาษาแก้วลุ่งเหลืองงามมากนักก็มีแลปีตั้งหลาย อันได้4,000ได้5 ปีในเมืองคนเหล่านี้จึงเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่ง ในจันฟ้าตาบาติงสาลาจะว่าคนตั้งหลาย สามคนที่น้ำจริงตาจริงแปลงเดือนเดือนหนึ่งและ12 เดือนที่น้ำจริงเป็นปีหนึ่ง500 ปีติดโดย ปีที่นั้นจึงเป็นประมาณอายุแห่งเทวดาอันอยู่ในจันฟ้าจันตุมาลาธิกานั้นแลพี่จักนาเป็นปี ในเมืองคนเหล่านี้ได้ล้านปีเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาว่าปุคคละยิ่งใจตั้งหลาย การเป็นเสียงจากดูดน้ำเหล้าและยาเมาได้แต่ดังอันยังตนเตียวไปมาในวัฏสงสารกันได้เกิดเป็นคน ก็มีปัญญามากนักในกาลทุกเมื่อแล อันนี้ก็เป๋นผละอานิสงส์อันได้เว้นจากกิ๋นน้ำเหล้าและยาเมานั้นก่อน และประก๋านนึ่งเล่า อุปาทิอันเกิดมีแก่เหล้าและยาเกิดมีในจั๊นฟ้าตาวติงสา เฮาเปิงฮู้ต๋ามกัมภีร์สันตกาวิบากอันนี้ดังนี้เต๊อะ ในจาติก๋ำเนิดเมื่อพระพุทธเจ้าเกิดเป๋นพญานาควันนั้น เปิงฮู้ดังนี้ อาสาวตินามะรัตตาจิตตวะเน แต่และคนตังหลายฝูงกระทำบุญมากนักก็ยังกิ๋นเหล้าและยาเมายามากนัก กันว่าต๋ายเขาก็จักได้ไปไหม้ในนรกอเวจี ยังปาปกรรมอันนั้นก็จักได้ไปเกิดในจั๊นฟ้าตาวติงสา ปู้นแล โดยอาจิณแห่งเขาได้เกยกิ๋นน้ำเหล้ามาแต่ก่อน หากมาบังเกิดมีใจ๋ใค่กิ๋นเหล้า เหล้าดันเหล้านั้นแล กันว่าเขาบังเกิดมีใจ๋ใค่กิ๋นเหล้าดังอั้น เหล้าทิพย์ก็เกิดมีในจั๊นฟ้าตาวติงสาตี้นั้น เฮาเปิงฮู้ดังนี้เต๊อะ ยังมีเครือเขาอันนึ่งจื้อว่าอัสสาวติ เหตุว่าเครือเขาทิพย์อันนั้นเกิดมีโดยตัณหาอันปรารถนาใค่กิ๋นเหล้ายังเตวดานั้นตังหลายนั้นแล ในเมื่อดังอั้นเครือเขาทิพย์อันนั้นก็เกิดมีในสวนอุทยานทิพย์อันจื้อว่าจินตาวัฏจิตตาลดาวันนั้นแล ในปี๋ในเมืองคนเหล่านี้ เครือเขาทิพย์อันนั้นจึงเป๋นหน่วยเป๋นลูกเตื้อและอัน ตี้นั้นน้ำเหล้าทิพย์ประกอบด้วยรสอันหอมละ